เบลเลอร์เลยนะครับ โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในช่วงเย็นนะฮะสำหรับวันนี้นะมิกกี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดอะไรเลยแต่ว่าวันนี้ผมอ่าเขาเรียกว่าตามเก็บงานคันนี้อยู่แล้วก็จะบอกว่า เป็นอะไรที่อยากจะโชว์มากเลยแล้วก็เดี๋ยวผมขอนะครับแชร์ ไปที่ เจ้าของก่อนนะครับอยากให้เจ้าของได้เห็นด้วยนะครับก็ใครที่เข้ามาดูอยู่ในตอนนี้นะครับผมเป็นการส่งงานนะฮะตอนนี้นะฮะใครที่เข้ามาดูอยู่นะ แล้วก็ฝากให้ถึงเจ้าของด้วยนะครับว่าตอนนี้ผมกำลัง ส่งงานคันนี้อยู่อีกสักครู่หนึ่งเราจะไปส่ง รถที่บ้านเขาด้วยนะครับแต่จะไม่ได้ไลฟ์สดนะแต่ว่าวันนี้ผมขอส่งงานความสวยงามของรถที่ทำการติดฟิล์มใสกันรอยนะครับคันนี้ PPF รอบคันนะครับเป็นแบบ full เต็มคันแล้วก็รวมถึงจุดเสี่ยงหลายๆจุดด้วยเดี๋ยววันนี้ผมพามาดูกันนะฮะว่าจุดเสี่ยงที่ควรจะติดฟิล์มใสกันรอยเนี่ยมีส่วนไหนบ้างนะครับก็หลังจากที่เราทำการเคลือบแก้วก่อนหน้านี้จะเห็นว่ามีทำการเคลือบแก้วก่อนที่เราจะติดฟิล์มนะครับเพื่อที่จะวันหนึ่งนะฮะเดี๋ยวยังไงฟิล์มใสกันรอยเนี่ยจะต้องลอกออก และตอนลอกออกเนี่ยจะได้ง่ายนะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาไม่มีคราบกาวติดและรวมถึงการเคลือบบนฟิล์มใสกันรอยอีกหนึ่งครั้ง เพื่อที่จะให้ฟิล์มใสกันรอยเนี่ยทำความสะอาดง่ายเกิดคราบได้ยากขึ้นเหมือนการเคลือบแก้วบนรถยนต์แต่เราเคลือบแก้วบนฟิล์มใสกันรอยและเคลือบแก้วบนสีจริงด้วยนะครับกระบวนการการทำงานยังคงแน่นเหมือนเดิมนะครับก่อนจะเคลือบแก้วเราก็ต้องเตรียมผิวเพราะฉะนั้นถ้ามาติดฟิล์มใสกันรอยที่ร้านเราใช้เวลานะครับประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันเลยทีเดียวขึ้นอยู่กับว่า รถจะมีความใหญ่ขนาดไหนแล้วก็หนึ่งเรื่องของการเซตตัวของฟิล์มของแต่ละคันไม่เหมือนกันบางคันเว้าโค้งเยอะเหลี่ยมเยอะเนี่ยจะต้องคอยตามเก็บรายละเอียดกันระดับหนึ่งนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับงานส่วนนี้เป็นงานส่วนของ handmade นะครับต้องมีเขาเรียกว่าคราบนงคราบน้ำหรือว่าฟองอากาศบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ซึ่งเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เราสามารถส่งงานได้และต่อไปในอนาคตมันก็จะหายไปด้วยนะพวกรอยฟองน้ำเล็กๆน้อยๆแต่ว่าคันนี้บอกได้เลยว่า เก้าสิบ เก้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะฮะคือเหลืออีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือพื้นที่น้อย ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน้อยมากๆนะ ที่แบบจะมีคราบฟองน้ำตอนนี้เสร็จตัวอย่างดีแล้วนะฮะเพราะว่ารันนี้นะครับบอกไว้เลยว่าท่านเจ้าของรถจะต้องตกใจแน่เลยว่า ให้ไปติดฟิล์มใสกันรอยมาก็เหมือนไม่ติดนะเพราะไม่ค่อยเห็น อ่ะผมพามาดูกันข้างหน้าดีกว่าจะได้เห็นกันพร้อมๆกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Porsche Cayenne ตัวนี้เป็นตัว Platinum Edition ด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในด้วยนิดนึงนะครับสำหรับใครที่กำลังจะมองหาซื้อรถรุ่นนี้นะครับซึ่งจะบอกว่า ไม่ได้ไม่ได้ซื้อได้เลยนะมีตังก็ต้องจองนะครับจองก็ต้องรอนะครับสำหรับอันนี้ออกมาจากที่ เอ เอ เอส นะครับก็เป็นออปชั่นที่ออกมาจากศูนย์เลยอย่างนี้ยังไม่ได้แต่งอะไรทั้งนั้นนะครับก็ที่เห็นมาพามาดูฟิล์มใสกันรอยก่อนนะครับคันนี้ติดรอบคันนะครับรวมถึงไฟหน้าก็ติดนะครับไฟหน้าก็ติดนี่วิธีการเก็บงานของร้านอะ Lucky Speed นะครับเขาก็จะมีการเก็บมุมลักษณะอย่างนี้ซึ่งหลายๆร้านตอนนี้ก็เก็บมุมอย่างนี้แหละแต่ว่าฟิล์มใสกันรอยของเราอ่ะจะไม่ได้อ่าเหลือแค่บนนี้นะครับเราจะโวเข้าไปด้วย ให้ให้กินเข้าไปด้วย เพื่อที่จะตอนล้างเนี่ยจะได้ล้างแล้วจะได้ไม่หลุดนะครับนะนี่ฮะเห็นไหมเราเราอมเข้าไปด้วยแต่ถ้าจุดไหนจุดนี้จุดนี้พับไม่ได้จุดนี้พับไม่ได้เราก็จะเอาเหลือไว้จุดนี้จะเป็นจุดที่ค่อนข้าง ยากมากแล้วก็เห็นเห็นไหมครับคำว่าไฮบริดเราไม่ได้แงะคำว่าไฮบริดออกนะครับเรา die-cut ตามตัวอักษรนะครับเพื่อที่จะได้ไม่รื้อ ของของรถแต่ทั้งทุกชิ้นเลยนะครับรวมถึงมือจับถ้าเป็นมือจับของ Taycan หรือว่าตัว Porsche เก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยตัวเปิดเปิดมันจะอยู่เปิดตรงนี้แต่ว่าตัวเนี้ยเราไม่สามารถ ให้ฟิล์มเป็นชิ้นเดียวกันได้เราจะไม่รื้อประตูมือจับนะครับอันนี้แจ้งก่อนนโยบายของเราตอนนี้จะไม่รื้อประตูมือจับนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องมีรอยตัดต่อนะครับเพื่อความปลอดภัยของประตูมือจับของท่านนะครับจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของ สัญญาณหรือว่า ฝาสายไฟหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับศูนย์เราจะไม่ได้ยุ่งเราจะไม่ได้รื้อนะครับอันนี้แจ้งก่อนเลยนะครับคันนี้ติดฟิล์มใสกันรอยตรงหลอดไฟหลังด้วยนะฮะตรงนี้ติดฟิล์มนะไม่ใช่ไม่ติดนะครับติดฟิล์มแต่มองแทบไม่เห็นว่าติดนะครับก็คือมันใสอ่ะถ้าดูด้วยกล้องเนี่ยมองไม่เห็นหรอกนะครับบอกไว้เลยมองมองไม่เห็นแน่ๆแต่ถ้ามองด้วยตาเนี่ยก็เออเข้ามาก็จะเห็นเออติดฟิล์มใสจริงๆนะฮะเห็นไหมถ้าดูดีจะเห็นมีการติดฟิล์มใสอยู่นะเห็นปะ เราจะไม่ได้ ถอดถอดประตูมือจับเพื่อจะได้ติดเต็มๆทั้งอันนะครับเพื่อความปลอดภัยของประตูมือจับของ Porsche นะครับรุ่นที่ไม่สามารถทำได้คือรุ่นนี้ มันไม่สามารถเป็นชิ้นเดียวกันได้มันจะต้องรื้อนะครับซึ่งเราไม่รื้อนะครับ เราไม่รื้อนะอ่ะพามาดูในส่วนที่มีความเสี่ยงก็คือลักษณะพวก Jet Black พวกนี้อันนี้ติดด้วยลูกค้าสั่งติดด้วยนะครับคันนี้ที่บอกนะครับเป็น Platinum Edition นะครับน่าจะมีอะไรหลายๆอย่างที่เพิ่มเข้ามาอันนี้ผมไม่ไม่แม่นผมบอกเลยผมไม่แม่นเรื่องของ อ่า อันนี้นะครับโอเคตอนนี้ gimbal ผมไปแล้วเดี๋ยวผมขอเอา gimbal ก่อนนะอ่า แป๊บหนึ่งนะเอา gimbal ก่อน อ่ะในส่วนของตรงนี้เราก็ติดตั้งด้วยนะครับนี่ติดฟิล์มใสกันรอยในบริเวณนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็น Jet Black เนี่ยมันจะเป็นรอยง่ายนะครับ พามาดูต่อครับนี่เสา A เสา B ติดหมดนะฮะเสา A เสา B ติดทุกชิ้นนะครับ รถพอรุ่นนี้เป็นประตูดูดแล้วไม่ต้องปิดแรงนะครับอบอกหลายๆคนนะครับบางคนก็ยังไม่รู้ว่าติดดังปึ้งอยู่เพราะว่าปีไอตัว Cayenne ตัวเก่ายังยังติดยากอยู่ยังปิดยังปิดดังอยู่นะครับชอบ diffuser รุ่นนี้จังเลยนะครับชอบท่อของท่อด้วยนะท่อมีรอยหยัก มีความ ซิ่งอยู่ที่ท่อด้วยนะครับ diffuser ตรงนี้เราก็ติดฟิล์มใสนะครับมองไม่เห็นหรอกนะฮะว่าติดนะครับเพราะว่าเราติดเนียนมากฮะในส่วนของอีกจุดหนึ่งที่คันนี้นะครับติดฟิล์มใสเพิ่มมาด้วยนะก็คือในส่วนของบันได บันไดกับตรงโลโก้พวกนี้ Cayenne พวกนี้เราติดด้วยนะติดฟิล์มใสเพราะว่าบางที ใส่ส้นสูงหรือรองเท้านักเรียนมาเหยียบเนี่ยมันเป็นรอยนะครับตรงนี้เป็นอลูมิเนียมอันนี้เราติดฟิล์มใสให้แล้วนะครับจะมีคราบน้ำเล็กน้อยเดี๋ยวตรงนี้ก็จะหายไปแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับเห็นไหมจะเห็นว่ามีฟิล์มใสอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งเราติดตรงนี้ด้วยเป็นการความเสี่ยงนะครับเพราะว่าเวลาขึ้นลงเนี่ยตรงนี้จะโดนก่อนนะฮะยังไงก็โดนเพราะนั้นติดเลยยังไงก็รอดนะครับ นี่รวมถึงข้างบนนี่นี่นี่ครับปกติเนี่ยมันจะลงแค่จุดนี้นี่เราอ้อมมาถึงในนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม สีฟิล์มใสจากข้างบนลงมาเนี่ยลงมาถึงนี่เลยนะครับไม่ได้ติดแค่นี้นะฮะติดลงมาถึงนี่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นยังไงชิ้นนี้ปลอดภัยจากแรงแรงดันน้ำแน่นอนนะครับสวยงามตามท้องเรื่องมากๆนะครับโอเคใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ อ่าพามาดูนี่ตรงนี้ก็ติดนะครับเห็นปะติดฟิล์มใสกันรอยเป็น Jet Black นะครับ Jet Black นี่เป็นรอยง่ายมากนะตรงนี้นะครับคันนี้จะมีอยู่หลายจุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ารวมถึงนี่ตรงนี้เนี่ยหน้าจอตรงกลางด้วยตรงนี้ก็ติดนะ ตรงนี้ก็ติดฟิล์มใสนะครับแน่ พาดูต่อพาดูต่อนี่พาดูการเก็บงานนะครับ นี่บริเวณตรงนี้มันก็จะงุ้มเก็บเข้ามาเป็นเรื่องปกตินะครับ อ่าเป็นเรื่องปกติของฟิล์มใสกันรอยก็จะมีแบบเนี่ยเก็บเข้ามาตามนี้ตามขอบแต่ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้มีอีกชิ้นหนึ่ง นี่ครับ ตรงนี้เราก็ติดนะครับเห็นไหม แยกชิ้นกันเห็นไหมครับ สวยงาม พามาดูงานก่อนส่งหูกระจกหูกระจกก็ติดนะตรงนี้ หูกระจกก็ติดนะครับพามาดูตรงนี้นะตรงหน้าจอนะครับ สำหรับรุ่นนี้ Jet Black ตรงนี้เราก็ติดนะชิ้นส่วนเล็กๆตรงนี้เราก็ติดนะจ๊ะนี่ตรงนี้เราติดด้วยนะครับตรงนี้เราติดด้วย แล้วก็ที่ที่บอกนะครับตรงเนี่ยตรงหัวเกียร์เนี่ยตรงบริเวณเกียร์เนี่ยเราติดฟิล์มใสกันรอยให้เรียบร้อยแล้วเพราะ Jet Black เนี่ยเป็นรอยง่ายมากบอกเลย นะครับแล้วก็ที่จริงถ้าเราจะติดฟิล์มตรงนี้กับตรงหน้าจอเราก็มีนะของ Arctic นะฮะ ก็สามารถติดตั้งได้เพิ่มเติมภายหลังนะครับนี่เห็นไหมครับตัว Platinum Edition ตัวนี้เราติดด้วยนะไม่ใช่ไม่ติดนะครับถ้าไม่ติดนะในเวลาขึ้นลงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรองเท้าคัชชูรองเท้าหนังเนี่ยตรงนี้เป็นรอยเยินเลยแล้วก็นี่ก็ติดเหมือนกันเห็นไหมนี่เรามีฟิล์มใสกันรอยติดมาให้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นตามตัว full option เนี่ยเราทำตรงนี้ให้หมดเลยนะครับถ้าถ้าไปสั่งข้างนอกเอาก็ชิ้นหนึ่งประมาณ คิดเป็นชิ้นนะประมาณพันกว่าบาทรอบคันก็สี่พันนะอันนี้คุ้มกว่านะครับ โอเค สวยมากครับผมปิดเบาๆนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะมิกกี้เสกรถสวยต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านเจ้าของรถคันนี้มากๆอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมจะไปส่งถึงท่านเจ้าของเลยขอบคุณมากๆจริงๆครับที่ให้ความไว้วางใจมิกกี้เสกรถสวยมาเป็นผู้ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเคลือบแก้วคันนี้นะครับวันนี้มิกกี้สวัสดีครับ